ธนาคารกรุงไทยมอบรางวัลโครงการกรุงไทยยุววาณิชปีที่ 12 ให้กับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างทักษะด้านการทำธุรกิจให้กับเยาวชน และสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ โดยในปีนี้มีทีมที่ชนะเลิศถึง 2 ทีม จากโรงเรียนบ้านดุงวิทยา และโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ได้รับทุนการศึกษาทีมละ 390,000 บาท และทีมรองชนะเลิศได้แก่ วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ได้รับทุนการศึกษา 350,000 บาท นอกจากทุนการศึกษาแล้ว ทั้ง 3 ทีมยังได้ไปทัศนศึกษาในต่างประเทศอีกด้วย
พวกเรารู้สึกว่าได้แสดงศักยภาพที่ผู้คนมีอยู่นะคะ ในด้านต่างๆที่ทุกคนถนัด แล้วก็ทางธนาคารเนี่ยยังได้เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ทดลองทำบริษัทจำลองขึ้นมาด้วยค่ะ ถือเป็นการทำธุรกิจในด้านต่างๆ อย่างเช่นการบริหารการตอบแทนสังคมนะคะพวกเราได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมายค่ะ ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยนะคะ ที่มีโครงการดีๆ แบบนี้ให้พวกหนูได้แสดงออก
KTB Growing Together กรุงไทยก้าวไกลไปกับคุณ